สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย ประจำวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ คาบเรียนที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องคำในมาตราแม่กง มาตราแม่กม และมาตราแม่เกยกันแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำที่มีตัวสะกดในมาตราต่างๆกันค่ะ มาตราตัวสะกดที่ครูจะสอนนักเรียนในวันนี้มีสามมาตราค่ะ ได้แก่ มาตราแม่เกว มาตราแม่กก และมาตราแม่กบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กันเลย มาตราแม่เกว มาตราแม่เกวเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า หาว สะกดพร้อมกันค่ะ หอ อา วอ หาว พยัญชนะต้นคือ หอหีบ สระคือ สระอา และตัวสะกดของเราคือ วอแหวนค่ะ ดังนั้นคำว่าหาวจึงอยู่ในมาตราแม่เกว เพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะนักเรียน ข้อควรจำ คำที่ผสมกับสระอัว เช่นคำว่า กลัว มัว ไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่เกวค่ะ เนื่องจากเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระ และไม่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่เกวกันบ้างนะคะ นักเรียนฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูค่ะ หนึ่ง สอง สาม เขี้ยว ขาว คิ้ว กาว สาว แล้ว เร็ว เอว เลี้ยว เขียว ข่าว จิ๋ว เที่ยว เกียว แก้ว เหว ดาว ริ้ว แมว เขี้ยว เคี้ยว มะนาว ซีอิ๊ว แซว แวววาว พราว ว่าว แนว ไข่เจียว ก้าวหน้า เดี๋ยว ค้างคาว ชาวนา นิ้วเท้า ร้าว มะพร้าว มาตราแม่กก มาตราแม่กก เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นประสมกับสระต่างๆ และมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ปก สะกดพร้อมกันค่ะ ป โอ ก ปก พยัญชนะต้นคือ ปอปลา สระคือ สระโอ และตัวสะกดของเราคือ กอไก่ ดังนั้นคำว่าปกจึงอยู่ในมาตราแม่กก เพราะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กก นักเรียนฝึกอ่านพร้อมกับครูค่ะ หนึ่ง สอง สาม กาก ครก ผัก รู้สึก ปีก เลือก ลูก โลก รวก เผือก ยก ปุ๊ก กุ๊กจิ๊ก เรียก เปียก แตก หัก พวก เด็ก บก พริก จิก มาก ปาก หลีก รัก แยก เปลือก บวก คึกคัก ลุก แบก คอก เปียก แสก วอกแวก นอกจากนี้คำที่ผสมสระต่างๆ และมีขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด และอ่านออกเสียงอย่างกอสะกด ก็เป็นคำในมาตราแม่กกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สุข มีขอไข่เป็นตัวสะกด คำว่า เลข มีขอไข่เป็นตัวสะกด คำว่า สุนัข มีขอไข่เป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าโรค มีคอควายเป็นตัวสะกด คำว่าพัก มีคอควายเป็นตัวสะกด และคำว่าเมฆ มีคอระฆังเป็นตัวสะกด คำที่ยกตัวอย่างเป็นคำในมาตราแม่กกค่ะ เนื่องจากมีการอ่านออกเสียงอย่างกอสะกดค่ะ มาตราแม่กบ มาตราแม่กบ เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นประสมกับสระต่างๆ และมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า แคบ สะกดพร้อมกันค่ะ คอ แอ บอ แคบ พยัญชนะต้นคือ คอควาย สระคือ สระแอ และตัวสะกดคือบอใบไม้ค่ะ ดังนั้นคำว่าแคบจึงอยู่ในมาตราแม่กบ เพราะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบ นักเรียนฝึกอ่านพร้อมกับครูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สิบ คาบ รวบ กราบ ขับ ฉบับ สูบ ลูบ จีบ ละโมบ เพียบ ตุบ เคลือบ ครีบ ระนาบ ทึบ ทืบ เล็บ แป๊บ แคบ นอกจากนี้คำที่ผสมสระต่างๆ และมีบอใบไม้ พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาเป็นตัวสะกด และอ่านออกเสียงอย่างบอสะกด ก็เป็นคำในมาตราแม่กบด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ซุป คำว่าซุป มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าสาบ มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าทวีป มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าสรุป มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าประทีป มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าทับ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าศพ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าเทพ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าทิพย์ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่ากาบ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าสับ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าสุภาพ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่ารูปภาพ มีพอพานเป็นตัวสะกด คำว่าลิฟต์ มีฟอฟันเป็นตัวสะกด คำว่ายีราฟ มีฟอฟันเป็นตัวสะกด คำว่าลาบ มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด และคำว่าโลภ มีพอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ คำที่ยกตัวอย่างเป็นคำในมาตราแม่กบค่ะ เนื่องจากมีการอ่านออกเสียงอย่างบอสะกดค่ะ